กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้เนาะ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชากกลางอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมารีวิวบ้านลุง มื้อนั้นผมได้ไปซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นใบแผ่นหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่มื้อนั้นผมบ่ได้ถ่าย ผมก็เลยสิมารีวิวให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเลยว่า เพิ่นใส่หรือยัง เป็นแนวใด มันรั่วบ่ เพราะว่าฝนตกตลอดเลย 3-4 มื้อมานี่ เดี๋ยวผมสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นละใส่แล้วหรือยัง ไปรับชมนำกันเลย เอ้า ลุงไปไสเนาะ โอ้ ใส่แล้วแล้วพี่น้อง ใส่เรียบร้อยเลย <laughs> เนี่ย แผ่นนี่ ซื้อมาให้เพิ่นมื้อนั้น คือสิบ่รั่วเลย คือสิบ่รั่ว คือสิได้นอนดีติ มื้อคืน แต่ว่าลุงไปไส เดี๋ยวผมไปถามเบิ่งก่อนว่าเพิ่นไปไส สวัสดีครับป้า
จ้ะ
ไอ้ลุงเพิ่นมา เพิ่นออกมาแล้วยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
อ๋อ ผมจะมารีวิวไอ้สังกะสีที่ซื้อให้แกวันนั้น ไม่รู้ว่าแกใส่แล้วก็ฝนตกแกนอนได้หรือไงไม่รู้
อ๋อ จะถ่ายอะเหรอ เดี๋ยวบอกให้
ครับ
เริ่ม เริ่ม
โอ้ อันนี้
มานี่แป๊บนึง
อันนี้ก็ขวด
มีท่านมาหา
เพิ่นขายให้กัน เพิ่นก็ขายกันต้น
โอ้ย สังกะสีให้มา เขาแต่งงานแล้วก็ให้มา อันนี้ ทางนู้นโรงงานน้องสาวก็ให้มา
อันนี้ก็ได้เยอะอยู่เนาะ
แล้วก็หาเก็บมั่ง ตลาดนัดมั่ง ไอ้ที่วัดมั่ง มาถ่ายรูปน้อย เนี่ยกำลังหา ไปโต๊ะเก่า
พาพ่อพี่น้องมารีวิวสังกะสี อ้าว สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ ลุงเป็นไงบ้างอะ สังกะสีเอามาให้ลุงใส่เรียบร้อยแล้ว
มาดู
ใครใส่ให้ลุงอะ
คนเดียวเอง
ใส่คนเดียวเลย ใส่เองเลย ใส่วันไหนอะ
เมื่อวานนี่ไง
ใส่เมื่อวาน แล้วเวลานอนมัน ไอ้ฝนตกลง ไอ้กระเด็นลงมาไหมอะ
โอ้ มาเดียว
ดีอยู่ใช่ไหม ก็ยังดีกว่าตอนนั้นเนาะ
โอ้ เป็นไม้ใหม่หมดเลย ดู ดู มีไม้มา ไม่มีไม้เลย
ลุงไปเอามาอีกแล้วเหรอ ขวดเอามาจากไหนอีกอะ
นู่น เขาให้มึงหมดเลย นี่ เปลี่ยนยางนี่ นี่ นี่
เปลี่ยนยางใหม่อีก ยางเส้นละเท่าไหร่เนี่ย
200-300 มั้ง
300 โอ้ วันหนึ่งก็จบหมดเลยทีนี้
หมดเลยอะ
<laughs> โอเคเลยเนาะทีนี้ น้ำฝนไม่กระเด็นเข้าในห้องเลยเนาะ ดีอยู่ โอเค <laughs> ได้อยู่ เมื่อคืนนอนลุงเป็นไงบ้างอะ ตอนลุงนอน สบายไหม
สบาย แต่มันรั่วหมดแล้ว
มันรั่วหมดแล้ว อ๋อ
นี่เราให้ดูนี่ ดูสิ นะ
อ๋อ
นี่ นี่
อ๋อ ตัวนี้เหรอ
นู่น นู่น นู่น
ไอเนี่ยนะที่มัน อ๋อ ตรง
นี่ นู่น นู่น หมดเลย หมดเลย นู่น
ก็ยังดีที่ว่าลุงนอนอยู่ข้างในนี่ไง มันก็เลย ไอ้น้ำไม่ไหลเข้า แต่ตรงเนี้ย ตรงหน้าประตูอะ พอฝนตกปุ๊บมันกระเด็นเข้ามาข้างในนี่ไง
เออ กินข้าวก่อน
ครับผม ได้อะไรกินข้าวลุง
ซื้อปลาเนี่ย ปลาดุก
ปลาดุก อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวถูกเลยเนี่ย
ฮะ
นี่เดี๋ยวจะกดต่ออีก
อะไรนะ
จะกดต่ออีก
ไปเก็บขวดต่ออีก ไปเก็บตรงไหนอีกอะ
โอ้ย หลายที่
หลายที่ ก็ดีแล้วเนาะ มันโอเคละ เดี๋ยวมันมีแต่ข้างในอะ
ข้างในอะเพียบ
วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ฝนครึ้มมาอีกแล้ว แล้วลุงไปกินข้าวตรงไหนเนี่ย กินข้าวที่ไหนมา
บ้านนะ น้องสาวไง
บ้านน้องสาว
บ้านนะ
อ๋อ ไอ้หลัง ข้างหลังนั่นเหรอ
หลังสุดน่ะ
หลังสุดนู่น อันนี้ก็
รวย
น้องสาวเหมือนกัน
น้องสาวนั่นแหละ
เขาเก็บขวดขายเหมือนกันเนาะ
เออ เขาเก็บเหมือนกัน
อ๋อ ผมก็นึกว่าลุงเก็บคนเดียว
โอ้ย
แถวนี้เขาเก็บไอ้ขวดขายกันหมดเลยอ่ะ นะ บ้านหลังนั้นเพิ่นเก็บขวดขายพี่น้อง ติดกับบ้านลุงนี่แหละ
นั่นก็ไม่ค่อยดี
ฮะ
โอ้ ดี โอ้ แก่แล้วอะไรอีกแล้ว
ก่อนสิจบคลิปกะ ผมก็ได้มารีวิวให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะว่า ไอ้ที่ผมซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นมื้อนั้นน่ะ เพิ่นใส่เรียบร้อยแล้ว บาดนี้ก็ เพิ่นว่านอนก็ดีอยู่ ยามคืนฝนบ่รั่วลงแล้ว เพิ่นว่า มันน้ำบ่กระเด็นเข้าแล้ว ก็ดีเนาะครับเนาะ เพิ่นก็นอนได้อยู่ แต่กี้ฝนตกปุ๊บ แล่นหาบ่อนนอน บ่อนอยู่ บ่อนเซา <laughs> กว่าสิได้นอน ต้องรอให้ฝนหยุดตกซะก่อนเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะ ผมมารีวิวให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ ว่า ไอ้ที่ผมซื้อสังกะสีให้เพิ่นมื้อนั้นน่ะ เพิ่นใส่หรือยัง แต่เพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่น ใส่เองเพิ่นเลย ใจฮ้อนขนาดเลย เพิ่นว่าบ่ไหวมันรั่ว ฝนตกแฮงหลายเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำเนาะครับเนาะ ฝากพ่อพี่น้องกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมแน่เนาะ สำหรับมื้อนี้ ผมก็สิกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ